ผัดวุ้นเส้น วุ้นเส้นหอม น่ากินทุกคน เดี๋ยวโรยพริกไทยนิดนึง ใส่พริกไทยไปหน่อย เพิ่มความหอม เนี่ย คันอยากเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มสายชูนะทุกคน มาถึงเวลาชิม ถึงเวลาชิม อันนี้ใส่ผักบุ้งนาเนาะ ผักบุ้งเกิดอยู่ข้างห้วย <laughs> ควันห่วยๆ ผัดวุ้นเส้นค่ะ ผัดแบบไม่ไหม้กระทะนี่จักหน่อย เป่า มาค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ผัดแบบใส่พริกป่นนำพร้อมไหม แซ่บเลย อร่อยมาก ใส่กุนเชียงด้วย ฮอทดอกหนังกรอบ เผ็ดหอม ผักบุ้ง ผักบุ้งฝนตกใส่ กำลังงาม